ส้มตำยายเพลิงพี่น้องตำบักหุ่งไล่ยายเพิง อันตำบักหุ่งดังเมืองอำนาจเจริญหลายคนยังไม่เคยกินหลายคนเคยกินแล้วข่อยเคยกินแล้วหนึ่งครั้งมื้อนั้นก็ซื้อมาสองห่อมื้อนี้สิมารีวิวแบบ ถึงน้ำถึงเนื้อว่ามันเป็นจังไดเนาะพี่น้องห้าสิบบาทจ้าซื้อมาสองถุงมื้อนั้นกินกับแม่ถุงหนึ่งมาเบิงสิเปิดให้เบิงนี่เด้อลักษณะของเพิ่นมันก็สิเป็นถุงในแนวนี้แบบแบบเพิ่นสิเฮ็ดถุงปรุงถุงปิ้งแดง มันสิเป็นถุงแปะๆแบบแบบบัดนี้เพิ่นเข้าสิมัดสองถุงแนวนี้พี่น้อง เออ อันนี้ก็สิกันนั่นกันนี่ก็บ่รู้ว่ากันหยังก็สิกันเฮ้ยกัน กันไม่ให้มันโอ ไม่ให้มันอันนะไม่ให้มอโอ อืม เหมือนเดิมดมแบบไหนก็มีกลิ่นหวานขึ้นมา แต่เราจะมาชิมว่าหวานเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่าคือว่าสิขึ้นชื่อเรื่องความหวานให้พี่น้องหลายคนก็ว่าหวานคือน้ำปลาหวานบอกได้คนก็ว่าหวานแซ่บหลายหยังสิมาชิมให้เบิ่งเทลงให้ดูสดๆเลยเนี่ยเนี่ยห้าสิบบาทเนี่ยเดี๋ยวจะนับตอนบักฮุงเบิ่งนี่มันเป็นอย่างนี้พี่น้อง เป็นอย่างนี้จริง ๆ นะ มานี่โอ้ยน้ำลายขอแตก น้ำลายขอแตกวันนี้ขอไปเบิ่งอยู่ใน ติ๊กต็อก เข้ามาควรจะมีเครื่องเคียงข่อยก็ไปซื้อมันไก่ยอมาข้าวปุ้นแล้วก็ไข่ต้มเฮ็ดเอาเองเป็นเพื่อจะเป็นเครื่องเคียงนะพี่น้อง ที่นี่จะกินในเบิ้งบานนี่ กิน ข่อยเห็นแต่เขากินในเน็ตมันคือเป็นตาแสบแท้ นี่เขาสิสดอันซุ่งซวงนี่เลยคำหนึ่งนี่ นี่นะพี่น้องตอนตอนมะละกอมันจะเป็นอย่างนี้ เขาสิซับตอนใหญ่ๆนะก็สิสงสัยถุงที่ข่อยไปซื้ออาจจะเป็นถุงที่เป็นเฮ็ดไว้นั่นนะคะเขาสิเอาใส่เครื่องเครื่องน้ำอืม ข้าวปุ้น อืม โอ้ยก็กินยากเนาะข้าวปุ้นอืมอืมอืมอ่ะเอาตัวนี้ก่อนกินแต่ตอนหุงก่อนน้ำลายขอไหลแล้วบ่ไหวแล้ว อือหือ อืม รสชาติ เส้นเส้นมะละกอกรอบมาก ทั้งทั้งที่สีไม่น่ากรอบแต่เส้นกรอบมาก มันจะมีความ มันจะมีความหวาน หวานนำ หวานนำไปเลยแหละ แล้วมันก็จะมีความนัว ตีกลับเข้ามา พอมีความนัวตีกลับเข้ามาสู้น้ำปลา อืมมันก็จะแสดงความโดดเด่นขึ้นมาแบบนี้มันก็สิมารวมตัวกันในปากเราพี่น้อง มันก็โอเค มันก็จะลงตัวแบบนี้ มันลงตัวพี่น้องมันลงตัวแบบ บอกไม่ถูก มันเป็นรสชาติที่ไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนใครเลยนะพี่น้อง อืม หลายคนว่ามันเหมือนน้ำปลาหวาน แต่น้ำปลาหวานเรากินกับของเปรี้ยวใช่ไหมล่ะ แต่อันนี้มันเป็นกินกับมะละกอที่มันจืดไง แล้วพอดีมันกินแล้วมันลงตัว อืม อืมสำหรับกระถิน บอกเลยว่าโอเคอยู่พี่น้อง อืม ก็สิอยากจะผู้มัก อันนี้เขาไม่ได้รีวิวให้ร้านแต่อย่างใดนะ อันรีวิวตามความเป็นจริง กินตามความเป็นจริงนี่จะเบิ่งฉันบ่ฮู้ สงสัยถุงนี่ขอไปพอถุงที่มันใส่ไปดนขนาดไว้ในนานยังยังกรอบนะพี่น้องแล้วส้มตำเขาบอกว่าเอาใส่ช่องฟิตไว้กินได้เป็นเดือนอืมก็สีแมนคว่ำเพิ่นน่ะ กินของ กินของส้มตำไม่ได้โอไม่ได้เหยลมแต่อย่างใดนะพี่น้อง ยังมีรสชาติเป็นส้มตำอยู่ สุดยอดในตรงนี้ อือหือ เห็นบอกพริกหลายๆแนวนี่ ก็บ่ได้เผ็ดแห้งนะพี่น้องสำหรับกระถึงเป็นคนมักกินจดจัดเนาะ ก็ไม่ได้เชิงเผ็ดมาก อือหือ กินกับไข่ต้มแห้งแซ่บแต่ผู้ใดมีเงินซื้อหมึกซื้อกุ้งซื้อปูซื้อปลากินนั่นเนี่ยนั่นจะแซ่บ เอาพี่น้องกินโซ่กินอ่างมูเจ้าไว้สั่นละ หือ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บอันนี้ขอไปซื้อขนมจีนเส้นสดมาเลย น้ำเพิ่นสิหลายเขาจะกินใช้กับหยังกระแซ่บ อืมกินกับข้าวปุ้น นัวนัว อือหือ อืม อืม เดี๋ยวเด้อตอนแรกเบ้าข้าวเผ็ด ตอนแรกเบ้าข้าวเผ็ด ตอนนี้เริ่มเผ็ดแล้วล่ะเริ่มเผ็ดแน่นึงอยู่อืม อืมนะคะ ผู้ใดซื้อฝากพ่อฝากแม่ผู้ใดเฮ็ดฟันปลอม แต่แนะนำมาอย่ากินเพราะว่าเส้นเป็นกรอบเป็นแข็งนะมันเส้นใหญ่นะพี่น้องเนี่ยอืม เดี๋ยวผู้ใดเป็น แขวดีวัยรุ่นอ่ากินได้ท้องใสผู้ใดดีว่าเป็นโรคกระเพาะโรคนั่นนี่กินได้ผู้ใดอันนั่นก็จะกินเพราะว่าค่อนข้างจะรสจัดอืม อือหือ ส่วง อืมโอเคพี่น้อง โอเคต่อไปนี่ก็สิ อันแย่งกินกับนะมือกล้องมือกล้องบอกว่าพ่อพ่อพ่อจงมาเห็นกินเนี่ย โอเคแล้วพี่น้องขอบคุณมากค่ะ